ลูกทุกคนมาส่งคุณพ่อแล้ว ขอพ่อแก้วไปสวรรค์ด้วยบุญหนุน แบบอย่างพ่อลูกจำไว้เพื่อเป็นทุน เปิดทางบุญให้พ่อมุ่งรุ่งนิพพาน หากชาติหน้ามีจริงดังคำขอ ให้ส่งพ่อมาต่อเป็นพ่อฉัน ขอให้ได้แทนคุณให้ครบครัน แล้วค่อยกลับไปสวรรค์นิรันดร์เอ่ย ขอขอบคุณบทกลอนจากครูลำจวนกิ่งแก้วการ อดีตข้าราชการครูชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาบ้านกุดจิกค่ะ ต่อไปเป็นประวัติของคุณตากองหนุนเฉลียวชาตินะคะ คุณตากองหนุนเฉลียวชาติ เป็นลูกนายบุญมีกับนางสุขเฉลียวชาติ มีพี่น้อง3 คน ได้แก่ยายทองดีและตาภูมิมาเฉลียวชาติ เป็นคนชัยภูมิแต่กำเนิด พ่อแม่ได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่เด็ก คุณตากองหนุนได้สมรสกับคุณยายคำตาเฉลียวชาติ มีบุตรธิดา4 คน คนโต นายศักดาเฉลียวชาติได้ถึงแก่กรรมแล้ว คนที่สองนางปราณีบุตรสา สมรสกับนายปราโมทบุตรสา มีธิดา1 คน คือนางพลอยไพลินมณีรัตนโชติ สมรสกับนายนฤปกรณ์มณีรัตนโชติ มีเหลนชาย1 คน คือเหลนชายนฤบดินทร์มณีรัตนโชติ คนที่สาม นางนิชาสมรสกับนายทวีชัยเจาวัฒนา มีบุตร2 คน คือนางสาวคนดีและนางสาวสวัสดีเจาวัฒนา คนที่สี่นางสาวณัฐวดีเฉลียวชาติ มีบุตร2 คน คือนายณัฐนันท์สถิตธรรมปรีชา และนางสาวทิพดีเฉลียวชาติ คุณตากองหนุนได้มีความสุขกว่า 20 ปีที่บ้านเจาวัฒนา คุณตากองหนุนเป็นคนใจดี สนุกสนาน ชอบเที่ยว ชอบขับรถ ขับรถรับส่งหลานตั้งแต่เรียนอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยกว่า 18 ปี คุณตาเป็นคนแข็งแรงมาก มีความสุขกับการขับรถมาก จนมาต้นปี 2564 คุณตามีอาการป่วยเป็นโรคประจำตัว คือโรคหัวใจ ความดัน และโรคไต โดยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินธรเขตประเวศ กรุงเทพมหานคร แพทย์ได้ให้การรักษาและดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนระยะหลังด้วยความชราภาพของร่างกายทำให้ท่านเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำ ในวาระสุดท้ายก่อนเสียชีวิต ท่านได้กลับมารักษาตัวที่บ้านได้เพียง1 เดือน ในวันพุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 คุณตากองหนุนมีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ลูกหลานได้นำตัวท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลสิรินธร แพทย์ได้ให้การรักษาอาการป่วย ให้ท่านพักรักษาตัวที่อยู่ห้อง ICU จนถึงวันพุธที่ 2 มิถุนายน 2564 รวมระยะเวลา 8 วัน อาการของคุณตากองหนุนทรุดหนักลงตามลำดับ จนกระทั่งเวลา 21:35 น.ของวันพุธที่ 2 มิถุนายน แพทย์ได้แจ้งกับลูกๆว่า คุณตากองหนุนเฉลียวชาติได้จากครอบครัวอันเป็นที่รักยิ่งอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยสาเหตุเลือดคั่งใต้เยื่อหุ้มสมอง สิริอายุรวม 83 ปี ด้วยความปรารถนาสุดท้ายของท่านคือขอให้จัดงานศพที่วัดไทรใหญ่แห่งนี้ ขอให้จากไปอย่างสงบเหมือนคุณยายคำตาเฉลียวชาติ ด้วยความเคารพรักสุดหัวใจ ลูกหลานขอน้อมส่งดวงวิญญาณคุณตากองหนุนเฉลียวชาติ สู่สุคติภูมิบนสวรรค์
ขอบคุณท่านนายก นี่คนนี้ก็ให้ช่วยพัฒนาศูนย์นายก ชวน